สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันครับผมวันนี้เกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Obby But You're a Truck เย้ ตอนนี้พวกเราสองคนก็มาอยู่ด้วยกันเรียบร้อยนะครับผม ขั้นแรกเลยวิธีเล่น ให้เรามาตรงนี้เลย มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้มาตรงนี้ แล้วเราก็กด E ตรงนี้เลย จากนั้นให้เลือกเป็น6x6นะครับผม เพราะว่า 6x6 มันฟรีอย่างอื่นมันเสียตังค์นะครับผม ซึ่งผมว่าผมก็ว่ามันก็คุ้มแหละ แล้วคลิปนี้ผม พี่คันสีเหลือง และพวกคันสีอะไร โอเค แล้วผมก็คิดว่า เดี๋ยวเราจะมาสอนเล่นกันด้วยครับผมว่าเล่นยังไงมีเทคนิคยังไงบ้างนะครับผม อาจจะนะครับผม ตามมาตามมา หุยรถคันสีเขียวขอไปก่อนนะ แซงทางโค้ง โอเค เข้าอุโมงค์มาแล้ว คลิปนี้ก็อาจจะนานหน่อยนะครับทุกคน อุโมงค์มีไฟด้วย ไฟอย่างสว่างเลย เริ่มยากขึ้นแล้วทุกคน เริ่มมีหิน เริ่มขรุขระ โอเค พวกถึงไหนแล้ว โอเคกำลังตามมาติดๆ เราจะต้อง อ๋อ ผมให้เราปุ๊บ เลี้ยวไปเลยนะทุกคน ระวังตกนะ ถ้าตกเริ่มใหม่นะ เฮ้ย โอเค มันจะมี save point อยู่นะทุกคน โอเค พี่ขึ้นมาแล้ว อันนี้ระวัง ขับระวัง เดี๋ยวตก save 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 ให้พูดดีๆ พูดให้ถูกคำนะ เดี๋ยว save point มันมี save มันมีจุด save ด้วยนะทุกคน โอเค แล้วโอเค ฟุกตามมาติดๆนะทุกคน Save point อยู่ตรงไหนไม่รู้ ข้างหน้าต้องระวังนะทุกคน มันเริ่มยากขึ้นแล้ว ระวังตกด้วยนะ ถ้าตกเริ่มใหม่หมดเลย กระโดดได้ไงวะนะ ค่อยๆไป ค่อยๆไป เอาไปให้ก่อน ให้ไปก่อน นั่นไง เฮ้ย เดี๋ยวตก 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 ฟุกได้ save point ยัง ฟุก save ยัง โอเค วิธี save ฟุก save ผิดวิธีหรือเปล่า วิธี save คือมาตรงนี้นะผม แล้วก็กระโดดหนึ่งครั้ง แล้วก็ลองกด respawn ดูนะคน ถ้าได้ก็ได้เลย ไปกันต่อ เฮ้ย ไปเรื่อยๆ แบบนี้ถ้าเล่นจริงๆแล้วหัวร้อนมากนะทุกคน หัวร้อนมากๆ เพราะว่ามันจะตกตายบ่อยมากเลยทุกคน หยิบกดปุ่มเลย เฮ็ด อ๋อ ทำไมอ่ะ ต้องระวังนะทุกคน เราต้อง ให้คนไปก่อนแล้วก็ตีวงกว้างๆ เดี๋ยวจะให้ฟุกไปก่อน จริงๆมันไม่ควรขับรถซ้อนกันทุกคนมันมองยากมากนั่นไง จะรอดไหมเนี่ย ฟุกติดเหรอ ติดเหมือนกันทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเจอกันใหม่นะทุกคน นั่นน่ะสิ ฟุกไปก่อน ฟุกไปก่อนเลย หักเลี้ยวให้สุดแล้วก็ตรงไปเลย นั่นไง เดี๋ยว ฟุกกด reset เลย ฟุกกด reset เลย เดี๋ยวผมจะให้เขาไปก่อนนะคน ผมจะให้คันแดงไปก่อน โอเค ค่อยๆไป ค่อยๆไป โอเค ใช่ใช่ใช่ฟุกสีเหลืองใช่ไหม ใช่ไหม สีน้ำเงิน ถ้าเหลียวตก เฮ้ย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  โอเค กึ๊บโอเค แล้วถึง save ต่อไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวรอฟุกก่อน ก็ ของแบบนี้มันก็ต้องมีการฝึกเป็นธรรมดา โอเค ลองกด respawn ดูนะผม เดี๋ยวถ้าไปไกล เดี๋ยวถ้าเราไปไกลแล้วไม่ได้ เดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวไม่ได้ save นะทุกคน รถใครตกนะ ฟุกมาแล้วใช่ไหม โอเค คันนี้ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม คันไหนอะ ใช่ใช่ใช่ฟุกฟ้านั่นเหรอ โอ้ยเดี๋ยวจอดรอฟุกก่อน โอเครอก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะรอฟุกกันไปด้วยกัน รอฟุก รถมา โอเคนะผมตอนนี้ฟุกก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปด่านต่อไปกันเลยนะผม ไปกัน โอเคเสกรถเลยเสกรถใหม่เลยนะทุกคน ปลาฟุกคันสีเขียวไหนเนี่ย เราหลังสุดอ๋อโอเค ค่อยๆขับตรงไปเลยขับตรงไปเลย โอเค บอกเลยนะครับผมแต่ละด่านที่ผมเล่นมาไม่ต่ำกว่า10รอบเพราะว่าหล่นตายครับผม น้ำเงิน โอเคเดี๋ยวไปก่อนนะทุกคน จริงๆมันไปได้เลยนะเนี่ย โอเคฟุกมายัง ฟุกเขียวไหน โอเค เดี๋ยวมันเกะกับเพื่อนไหมอะ เดี๋ยวรีบขึ้นมาตั้งล้อให้มันตรงอะขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นเลยเร่ง ขึ้นเลยขึ้นเลย โอเค วิธีอันนี้เลยนะทุกคนก็คือไม่ต้องกดไปเลยนะครับผมปล่อยไว้เฉยๆเลยนะครับผม ปล่อยไว้อย่างเดียวแล้วก็ควบคุมอย่างเดียวนะทุกคนเพราะว่ามันลื่น โอเค ปล่อยเลย นั่นไง นั่นไง รอฟุกกด reset ใหม่ เดี๋ยวผมจะไปดูด่านหน้าก่อนนะคน เขาไม่ให้กดเบรกเขาไม่ให้กดอะไรเลยปล่อยเลยแล้วรถมันจะหยุด พูดง่ายๆคือล้อมันจะไม่หมุน โอเค ฟุกคันสีเขียวใช่ไหม โอเค ฟุกกำลังมาแล้วนะทุกคน อยู่ตรงนี้ตรงนี้ กลมๆสิโอเค มันผ่านง่ายมากเลยขับตรงไปเลยอ่ะให้มันตรงอ่ะมันไม่มีรูที่รถมันจะต้องตกอ่ะ โอเค เดี๋ยวตกด้วย ตกแล้ว รอเกิด โอเค ให้ ฟุกคันสีแดงเนาะ ผมอยากให้แมปเขาเพิ่มชื่อมากเลยอะ เพราะว่ามันจะได้ โอเค ฟุกดู ฟุกดู ฟุกดูนะ อย่าเพิ่งกด reset นะ ดูนะ ก็ขึ้นมาเลย แค่นั้นเลย ค่อยๆ อย่าเหลียบสุดอะ ค่อยๆขึ้นอะ ถอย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 ฟุกไม่ต้องขึ้นฟุกเลี้ยวเข้าทางให้มันได้ก่อน กด reset เลย respawn อะ ดูไปมันกลัวเกะกะเพื่อนจังเลย ว่าทางมันต้องใช้อันนั้นมากเลย ปุ๊บปุ๊บ โอเค เร็ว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 รถสีน้ำเงินเร็วเร็ว หรือสีเขียว เงินไหน เงินนี้ อ๋อ เอ้า <laughs> ขึ้นดีๆขึ้นดีๆค่อยๆขึ้นตั้งลำขึ้น ฟุกไปก่อนเลย ถอยก็ถอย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  ฟุกหักขวานิดหน่อยหักขวานิดนึง ตรงเลยตรงเลยตรงเลย ไม่ต้องเลี้ยว เมื่อกี้มันตรงแล้วเมื่อกี้มันตรงแล้ว ไม่เชื่อ ฟุกเขียวนี้ปะเนี่ย ที่ตัว โอเค สีแดงใช่ปะ ไม่เชื่อ โอเค หืม ตั้งลำตั้งลำเร่งขึ้นเร่งขึ้นไม่ต้องเลี้ยว โอเค ดูพวกดูพี่นะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ดูนะ ไม่ต้องกดอะไรเลย ปล่อยเลยปล่อยเลย โอเค ฟุกอยู่ไหน คันเขียวนี้ปะเขียวนี้ปะ ค่อยๆค่อยๆไป ไม่ ตอนนี้ฟุกอยู่ไหน ฟุกคันเขียวปะเนี่ย ฮ่าตก ฟุกอยู่ไหน ไม่ ฮะ อ่า อยู่ตายหลายรอบแล้วเนี่ย ติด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  โอ้ไม่รอด ติดสปาว โอเคนะทุกคน ผมก็เกิดใหม่เป็นรอบที่4ที่5ที่6แล้วนะทุกคน ก็อย่างที่ว่าครับแบบนี้ตายบ่อยอยู่แล้ว สีเทา สีเทา แต่ยังไม่ถึงไหนเลย โอเค ไม่รอก่อนรอก่อน แล้วแต่ฟุกเลย ไปเลยไปเลย อึ๊บ โอเค ด่านนี้ต้องค่อยๆไปเดี๋ยวรถติดนะทุกคน แต่ด่านนี้ไปไม่ยากนะทุกคน แค่ตรงไปเลยขับรถตรงไปเลย ใช่ไหมฟุก โอเค โอเครถไม่ติดนะทุกคน แต่ว่าตรงนี้วงโอ้มันมองไม่เห็นเลยอะ หมายถึงมันขาวเกินไป หิมะมันขาวเกินไป โอเค ขึ้นแล้วนะทุกคน ฟุกอยู่ไหน เบรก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  บอกเลยเทคนิคนี้ได้ใช้บ่อยนะทุกคน ไอเทคนิคที่เขาบอกว่าให้ปล่อยอะได้ใช้บ่อยมาก บอกเลย อุ๊ย รอ โอเค ทำแคบมาก เอาทำไมภาพเป็นงี้น่ะ อือฮึ มันไม่มีอะไรอะ ถ้าให้เดานะ โอเค ไม่ติด ไม่ติด โอเค ปึ๊บ ไป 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 โอเค เราถึง checkpoint แล้วนี่ไง ฟุก เรามาเจอกันแล้ว ไปกันต่อ ด่านต่อไปนะทุกคน ตัวนี้มันลื่นอะเสียกใหม่ เสียรถใหม่นะทุกคน เหมือนเรามาขนของเล่นอะทุกคน เหมือนเรามาขนของเล่น แต่ว่ามันยากกว่าทุกทีนะทุกคน ต่อไป ได้หมดเลย อ้าว รถติด โอเค ไปได้แล้ว พวกคันสีแดงใช่ไหม อันเนี้ยเล่นยากมาก เพราะทางมันจะแคบลงเรื่อยๆ ต้องตั้งลำให้ดีแล้วก็ต้องไปทีละคันด้วย ไม่พี่ยังไม่ตก มันมีตั้งหลายสีเขียวอย่ามาเหมารวมสิ โอเค ฟุกอยู่ไหนแล้ว โอเค ฟุกตายยัง ฟุกตกยัง ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปด่านต่อไปเลยแล้วเราจะไม่รอฟุกนะทุกคน เฮ้ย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 โอเคใจเย็นเย็น เราจะต้องค่อยๆเลี้ยวนะทุกคนตัวนี้มันจะต้องค่อยๆเลี้ยวแต่ว่าถ้าวงนอกอ่ะมันเลี้ยวไม่ไปนะทุกคนมันขรุขระ เราจะต้องมาใช้วิธีการฮะ ไม่นะ ไม่หรอกไม่มีใครอยากเห็นหรอก คุณดูอยากเห็นไหมถ้าเห็นกดไลค์ถ้าไม่อยากเห็นให้กดติดตาม อ้าว เอ๊ ใช่แล้ว เฮ้ยมันติดอะไรเนี่ย มันติดหิน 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 ก็ใช่ก็จริง แล้วล็อกที่แปลว่าเพลงล่ะ ปึ๊บปึ๊บโอเค ผมไปได้แล้วนะทุกคน ผมจะต้องไป save point ก่อนนะทุกคนเพื่อ นี่ไงเห็น save point แล้วเดี๋ยวเราจะรอฟุกกันนะทุกคน ฟุกรีบมารีบมา โอเค อู้ด่านทะเลทรายละไวจริงๆเลย เดี๋ยวเราจะขับรถไปหาฟุกกันนะทุกคน ฟุกอยู่ไหน ฟุกอยู่ไหน รถฟุกสีชมพูใช่ไหม ใช่คันนี้ไหม หรือสีฟ้าหรือสีฟ้า พี่เอง โห ต้องตัดออกไหมเนี่ย โอเครอฟุกรีบมา อ้าวตายแล้วเหรอตกตายแล้ว ฟุกอะ ยังโอเค รีบมาสิ รออะไรอะ รถ ก็ถอยหลังถอยหลังถอยหลังเข้ามา พี่เอง ขี้เกียจรอ <sighs> โอเค ไปฟุก save ยัง มีเทคนิคนี้เลย เดี๋ยวดูนะ เทคนิคมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วมันจะต้องมาเร็วๆ แล้วก็ถลายไปเลย มาเร็วๆ แล้วก็ถลาย ส่วนตรงนี้ก็ขับตรงไปเลย นี่ มันคือเทคนิค พิเศษ มาเร็ว สไลด์เลยตรงไปเลยขับตรงเลย เออ ใช่ใช่ใช่ มันต้องสไลด์ตรงกลางอะให้มันอยู่ตรงกลางอะ รอยัง โอเคนะผม เดี๋ยวเราจะไปตอนที่ไม่ต้องแล้วนะครับผม เพราะว่าผมก็จะตามฟุกไปเหมือนกัน โอเค <laughs> ฟุกผ่านยัง ผ่านแล้ว ใช่ไหม คันเหลือง โอเค ไป เออ เดี๋ยวค่อยไปเอา อันนี้มันจะต้องค่อยๆนะทุกคน ต้องค่อยๆใจเย็นเพราะมันลื่นนะทุกคน โอเค นี่ เราจะต้องล้อเข้าไปนะผมล้อกำแพงไป รีบไม่ได้เดี๋ยวตก อ้าวฟุกตกเหรอ โอเค โอเคนะผม เดี๋ยวเราจะรอฟุกเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ฟุกก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เทคนิคคือ ดูนะเทคนิค ล้อไป ล้อติด ไม่งั้นเดี๋ยวมันลื่น ต้องค่อยๆ แล้วก็ระวังตกหลุม แต่อันนี้หลุมมันตกยากมาก แต่ถ้าจะตกก็ตก มันจะตกยาก แล้วที่สำคัญเลยคืออันนี้ยากสุดแล้ว ไม่รู้จะผ่านไปยังไงดี ไม่มีเทคนิคด้วย นั่นไง ติดเลย ไม่ ทุกคนต้องกดติดตามสิ เพราะว่า โอเค ฟุกผ่าน โอ้ นั่นไง รถสีแดงไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าตกนะ อย่าตก ตก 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 นิดหน่อยไม่เป็นไร โอเค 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 ใจเย็น ใจเย็น โอเค โอเค โอ้ รถเลี้ยวไม่ได้ ตายแล้วทุกคน รถเลี้ยวไม่ได้ รถพัง ผมซื้อรถอะไรมาเนี่ย ซื้อรถ0 บาท <laughs> ซื้อรถ0 บาท โอเค เราก็ผ่านมาแล้วนะทุกคน <laughs> เหรอพี่นึกว่ารถบรรทุกมือที่100 ล้าน อืมก็จริงแหละขนาดเสกรถขึ้นมารถล้อยังลอยอ่ะ รอฟุกอยู่ไหนน่ะรอบ้างสิ โอเคนะทุกคนโอเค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  สีอะไร โอเคฟุกเสกรถใหม่นะ อืมแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนสีรถไปเรื่อยๆ เพราะว่ารถที่เราได้มาเขาซ่อมเสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะรอฟุกกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ทุกคนตอนนี้ฟุกก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วขับรถขึ้นไปเลย ซึ่งอันนี้ผมไม่มีเทคนิคเพราะว่ามันเล่นยาก จริงๆเลย เล่นยากจริงๆ แป๊บนะ ตาบอดสีประเภทไหนวะ เห็นรถสีเห็นสีเหลืองเป็นสีฟ้า อันนี้รุนแรงนะนี่ <laughs> โอ้ติดโอ้ติด แอะ รถผมติด ฮะ บ้าเปล่า เรียกพอยอยู่อีกโลกหนึ่งเลยหรือ อย่ามามั่วไปหน่อยเลย มันไม่ได้อยู่อีกโลกหนึ่งนะแต่ว่า เอาจริงๆมันก็ไกลนะ เอาจริงๆกว่าพี่จะผ่านได้มันก็นานนะ ระดับ Jesus โอ Jesus Jesus แปลว่าพระเจ้าและพระเจ้าอยู่ในดวงอาทิตย์นั้นทำให้เราแสบตา แล้วทำให้ ใช่เพราะว่ามันร้อนครับแล้วสายทองแดงที่อยู่ในรถอ่ะมันละลายพอมันละลายเสร็จแล้วมันก็พังทำให้สายมันขาด พอมันขาดเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็ไปโดนตัวไฮดรอลิก ตัวควบคุมไฮดรอลิกเพราะมันร้อนเกิน เพราะแสงอาทิตย์ประเทศไทย เป็นไงไปเรื่อยไหมล่ะ อืม เราจะไปต่อ EP 2กันดีไหมฟุก โอเคนะทุกคน ก็ ปึ๊บปึ๊บโอเค ได้แล้ว แล้วเราก็เข้าไปเลย เข้ารูไปเลย แล้วก็ด่านที่ยากที่สุดคือด่านรถแบคโคนะครับผม รถแบคโค รถแบคโคยากสุดแล้วรถแบคโค โคที่แปลว่าวัว วัวโคกระบืออะไรนะ โอเค โอเค โอเคนะทุกคน เรามาถึงด่านนี้ เรียบร้อยแล้ว เย้ ในที่สุด ผมก็มาถึงด่านนี้ แอดมิน แอดมินไหนน่ะ ไหนแอดมินไม่มี อ๋ออ๋ออ๋อโอเค โอเค โอเค ปึ๊บ โอเค เรามาถึง เราจะต้องค่อยๆไปนะคน เราห้ามรีบ ถ้ารีบเมื่อไหร่ก็จะตกตายนะทุกคน ต้องใจเย็นๆ ใช่ใช่ใช่ได้เล่นไปเรื่อยๆเลยอ่ะ เป็น2 ชั่วโมงอ่ะ ไม่จบ ไม่จบ ผมบอกไว้ก่อนนะคะทุกคน แบบนี้มีด่านมีจบแล้วทุกคน มีแบบว่าเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีจุดจบด้วยนะทุกคน ก็ถ้าใครอยากดูจุดจบก็รอดูผมได้เลยนะผม แล้วก็ใครที่อยากเห็นด่านอะไรก็รอดูได้เหมือนกันนะทุกคน โอเค เราจะต้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่พอ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ โอเคนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ และไปชมกันต่อได้ในคลิป2 คลิกตรงนี้ได้เลย คลิป2 เย้ บาย